ยอดวายร้ายอัจฉริยะ และมือขวาผู้เก่งกาจของเขากำลังวางแผนจะมีครอบครัวกัน ข่าวลือบอกมาว่าโจ๊กเกอร์และฮาร์ลีย์ควินกำลังจะมีลูกน้อยเร็วๆนี้ ผมหางม้าของตุ๊กตามอนสเตอร์ไฮตัวนี้ทำให้นึกถึงใครบางคน มาเลือกร่างที่เข้ากันกัน แล้วตุ๊กตาใหม่ก็เสร็จแล้ว แต่หน้าของเธอดูสุขภาพไม่ดีเลย พวกเราใช้สีอะคริลิกสีเนื้อมาระบายเป็นรองพื้นให้เธอ ฮาร์ลี่มีผมบลอนด์และตาสีฟ้า ระบายดวงตาซะ วาดคิ้วของเธอ ทาลิปสีแดงเข้ม อายแชโดว์ของเธอก็สดใส เป็นสีฟ้าและแดง เครื่องหน้าที่โดดเด่นของฮาร์ลี่คือไฝรูปหัวใจบนแก้ม และรอยสักที่อยู่ด้านล่างลงมาของเธอ มาทำอายแชโดว์เลอะๆด้วยสีพาสเทลแห้งกัน ผู้หญิงคนนี้มีแต่คนให้ความสนใจอยู่เสมอ เพราะเมคอัพของเธอเลย แม้แต่ตอนที่เธอต้องรีบซ่อนตัวให้เร็วที่สุด ไปต่อกันที่เสื้อผ้าเลย วัดขนาดผ้าลายสีขาว พับผ้าลงครึ่งหนึ่งและตัดมันออก ติดผ้าเข้ากันเป็นเสื้อยืด ได้เวลาลองสวมแล้ว และเติมเทปตีนตุ๊กแกแปะลงไปด้วย สร้างลวดลายสีด้วยสีอะคริลิกและใส่ข้อความลงไป ตัดสองชิ้นจากริบบิ้นซาตินและติดกาวลงไป ติดด้านข้างเข้ากับตุ๊กตา เป็นกระโปรงสุดเจ๋งเลย ถึงจะสั้นไปหน่อย แต่ฮาร์ลี่เป็นคนกล้าแบบนี้ล่ะ ช่างสักฝีมือดีที่สุดในก็อตแทม สร้างผลงานชิ้นเอกบนขาฮาร์ลี่ ผ้าบางสีดำเหมาะเอามาทำถุงน่องของเธอ เราจะระบายรองเท้าน่าเบื่อพวกนี้ให้กลายเป็นรองเท้าผ้าใบสูง ทำเข็มขัดจากหนังปลอม ตกแต่งด้วยเพชรทำจากกระดาษแข็งสีทอง วางลงบนกระโปรงก็เสร็จแล้ว จะดีมากเลยถ้าเธอสวมซองหนังด้านหลังเผื่อไว้ ฮาร์ลี่สวมตุ้มหูเอาไว้ด้วย และมีกำไลเหล็กบนข้อมือ การออกไปข้างนอกโดยไร้อาวุธน่ะไม่ปลอดภัยหรอกนะ ถึงเธอจะเป็นคนร้ายก็เถอะ พกไม้เบสบอลติดตัวไปด้วยเผื่อจะได้ใช้มัน ฮาร์ลี่ช่วยฉันที มานี่สิ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอฝันหวานเอง เมคอัพของฉันดูเจ๋งสุดๆ หวังว่าลิปสติกจะไม่หายไปนะ เดี๋ยวฉันต้องแก้แล้วล่ะ คืนนี้มีนัดเดทกับโจ๊กเกอร์ด้วย ฉันจะต้องสวยสุดๆไปเลย แต่โจ๊กเกอร์อยู่ไหนล่ะ จะหาตัวเขาน่ะไม่ง่ายเลย แต่พวกเราทำได้ ลบคิ้วของตุ๊กตาด้วยน้ำยาล้างเล็บ ระบายศีรษะ คอ หน้าท้อง แขน และรองเท้าเป็นสีขาว คลุมดวงตา และทำคิ้วโก่งจากดินปั้น ทำใบหน้าบูดบึ้งจากเครื่องมือปั้นและระบายสีมัน ระบายดวงตาสีฟ้าและวาดในตาโต เน้นตรงขอบตาล่าง แรงเงาด้วยสีพาสเทลและเน้นโหนกแก้ม แน่นอนว่าเราจะขาดรอยยิ้มเปื้อนเลือดของโจ๊กเกอร์ไม่ได้ เพิ่มรอยสัก จากนั้นไปที่ทรงผม แกะริบบิ้นซาตินออก ระบายส่วนของผมเป็นสีเขียว ทำเส้นผมทีละเส้น หวีมัน และเล็มตรงปลาย แม้แต่ข้อความบนรอยสักยังฟังดูชั่วเลย ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาก็ด้วย ทำกางเกงซาตินสีฟ้า วัดขนาดสำหรับเสื้อแจ็คเก็ต ตัดรูแขนบนผ้าที่ใหญ่ที่สุด ติดกาวบนแขนเสื้อทั้งสอง ติดพวกมันเข้ากับแจ็คเก็ต พับคอเสื้อ แล้ววางโซ่ทองอันใหญ่ลงไป ว้าว โจ๊กเกอร์ก็นำแฟชั่นเหมือนกันนะเนี่ย โจ๊กเกอร์และฮาร์ลี่ดูเข้ากันจริงๆ
Hmm.
ตัดหน้าท้องนูนจากไข่ยางปลอม เล็มด้วยมีดอเนกประสงค์ และลองใส่มันลงไป ดูธรรมชาติดีนะ โอ้ ที่รัก ฉันยอมผ่านค่ำคืนที่มืดมนที่สุดในกอตแทมไปพร้อมกับคุณ ต้องขอบคุณพลังแห่งรัก ฮาร์ลี่กำลังอุ้มท้องอยู่ หืม อยากมีไม้แบตไว้กับตัวคืนนี้จัง คิดอะไรออกแล้ว ฉันจะทำหมอนสำหรับคนท้องล่ะ วาดไม้แบตสองไม้บนผ้าสักหลาด ติดพวกมันเข้าด้วยกัน แต่ปล่อยรูเปิดทิ้งไว้ พลิกด้านในออกด้านนอก ยัดไส้โพลีเอสเตอร์ และติดกาวปิดรูเปิด ว้าว ระวังไว้ล่ะ ฝันร้าย พวกเราจะใช้ริบบิ้นซาตินด้วย พันมันรอบๆด้ามจับ สร้างลวดลายบนพื้นหลังสีแดง ข้อความบนไม้แบตสื่อถึงอะไรบางอย่าง บนหมอนนี้ เธอจะหลับเหมือนตายเลยล่ะ ดีจังที่ได้เปลี่ยนไม้แบตธรรมดาเป็นไม้แบตอีกแบบหลังเลิกงานน่ะ ฝันหวานนะทุกคน ฮาร์ลี่ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงหนึ่ง อุ๊บ ดูเหมือนท้องของฉันกำลังจะระเบิดนะ บูม เย้ ได้ลูกชายล่ะ เขาดูเหมือนโจ๊กเกอร์เป๊ะเลย โอเค ฉันต้องหาไม้แบตให้เขาแล้ว ระบายทั่วตัวเด็กด้วยสีอะคริลิกสีสว่าง เขาได้ผมสีเขียวมาจากพ่อ และตาสีฟ้าด้วย โอ้ โจ๊กเกอร์ตัวน้อยน่ารักเป็นแค่เด็ก แต่เขาก็มีรอยสักแล้ว ระบายผ้าอ้อมสีม่วง เติมรูประเบิดด้านหลัง บูม คงจะดีนะถ้าลูกนี้ไม่ระเบิดด้วยนะ แยกส่วนชิ้นลูกคิด ทำท่อไขว้สั้นลงด้วยคีมกลมเพื่อที่มันจะได้กว้างพอดีกับรถเข็นเด็ก เจาะหลุมด้วยสว่านที่ลนไฟ และสอดลวดหนาผ่านมันเข้าไป ทีนี้เราก็เหลือล้อ บีบกาวร้อนลงในฝาขวดและติดมันเข้ากับเส้นลวด ระบายล้อด้านหลังที่ใหญ่กว่าเป็นสีดำและล้อเล็กด้านหน้าเป็นสีเงิน ระบายโครงของรถเข็นเด็กด้วยสีอะคริลิกสีม่วง ตกแต่งล้อด้วยรูปปิ้นของขอบล้อและยางรถยนต์ ระบายเฟืองเป็นสีเงินและติดมันเข้ากับล้อหน้า ตัดชิ้นส่วนของกระป๋องโซดามา ใช้กาวร้อนทำเป็นเปลเด็ก ติดมันเข้ากับรถเข็นเด็ก ตกแต่งขอบด้วยโซ่ ทำด้ามจับจากยางรัดผมยืดเพื่อที่คุณจะได้ผลักมันได้ ใครเป็นเจ้าปีศาจตัวน้อยของแม่จ๋านะเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ มาซิ่งครั้งแรกกัน ถึงจะยังไม่เร็วเท่าไหร่ แต่พอลูกโตมาอีกนิด พวกเราจะเสริมคันเหยียบให้ เธอจะได้สัมผัสกับความเร็วยังไงล่ะ บรื้น ไปกันเลย พวกเราก็ต้องทำเปลเหมือนกัน เอาโฟมสองชั้นมา สร้างลวดลายบล็อกคอนกรีตหรือก้อนหิน ติดมันเข้าด้วยกัน ระบายทับด้วยสีอะคริลิกสีเทาเยอะๆ ติดก้อนหินโฟมเข้าตรง ติดตะปูเฟอร์นิเจอร์เข้าด้วยกัน และใส่มันลงในเปล ติดก้อนหินโฟมเข้าตรงปลาย ตัดหลอดดูดออกมาหลายๆชิ้น วางพวกมันเป็นที่กั้น และทำขอบด้วยหลอดฟอยล์ ตัดชั้นบนออกเพื่อที่มันจะได้หนาครึ่งนิ้ว พันรอบด้วยผ้าสีดำ บ่อนี้ทำให้คุณอยากกระโดดและเกลือกกลิ้งไปทั่วเลย งานฝีมือต่อไป พวกเราต้องมีที่จับใสๆทำจากหวีผมหัก และแหวนจากของเล่นเขย่า ระบายมันเป็นสีเงิน วางตะข่ายเหล็กบนลวด ติดม่านเข้ากับวงแหวนก็เสร็จแล้ว เป็นกระโจมที่เจ๋งจริง เด็กน้อยจะหลับปุ๋ยเลยบนเตียงนี้ และถ้าเขาอยากจะเล่น พวกเราก็มีโมบายเด็กน้อยด้วย เดี๋ยวจะโชว์วิธีทำให้ดูนะ ของตกแต่งเยอะแยะไปหมด พวกเราจะใช้ทั้งหมดนี่แหละ ติดชิ้นส่วนโซ่เข้ากับแหวนอัญมณีเหล็ก จากนั้นใช้สายตกแต่ง ใส่ทุกอย่างที่ฮาร์ลี่และโจ๊กเกอร์ชอบลงไป หัวกระโหลก เครื่องหมายดอลลาร์ ค้อน ระเบิด ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นสินะ ห้อยโมบายเด็กบนวงแหวนกระโจม ทีนี้โจ๊กเกอร์ตัวน้อยก็มีอะไรทำก่อนนอนแล้วล่ะ ของตกแต่งภายในทำให้แม้แต่วายร้ายตัวเบิ่มๆยังต้องประทับใจ ฉันทนรอให้ลูกของเราปาระเบิดลูกแรกไม่ไหวแล้ว โจ๊กเกอร์ ช่วยฉันเปลี่ยนเสื้อลูกทีสิ ที่รัก ฉันยุ่งอยู่นะ ฉันรักมีดพวกนี้จัง
Uh-oh.
หืม อะไรนะ เสื้อสกปรกเหรอ อุ๊บ นี่มันเริ่มอันตรายขึ้นแล้วสิ กดไลค์วิดีโอนี้ถ้าคุณชอบมัน และทนรอให้โจ๊กเกอร์น้อยโตไวๆไม่ไหวแล้ว กดติดตามลาลิลู และกด noti คุณจะได้เห็นวิดีโอใหม่ของเราคนแรกเลย